นี่ปอกไปโดน ปอกโดนเนื้อมันค่ะ อันนี้ทับทิมสยามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเนื้อดูและชิมรสชาตินะคะ ว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ พี่วายเป็นตัวที่กินก่อน เพราะว่าห้ามโกหก ถ้าโกหกนี่คือจะโดนทำโทษนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นไงเสียงเมื่อกี้ดังไหมคะ
ทับทิมสยาม อันนี้กล้องนี่คือสียังไม่เข้มนะคะ แต่จริงๆแล้วเข้มกว่านี้อีก วันนี้คือ ลูกเนี้ยเก็บมาจากต้นเมื่อเช้าเลยค่ะ แล้ววันนี้แล้วช่วงนี้มาปอกชิมว่าจะเป็นยังไงนะ
เก็บจากต้นมาสุก
แสงไฟ แสงไฟมันเยอะ มันสะท้อน นี่ค่ะ เวลา นี่เก็บมาจากสวน เด็ดจากต้นมาเลย แล้วก็มาปอกเลยยังไม่ได้ทิ้งไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่นี่คือแสงมันจ้า แสงมันสะท้อนสีมันก็เลยอ่อนไปหน่อย